สบายดีทีวีสัญจร สนับสนุนโดย
เอ๋เอ๋อันแน่ตกใจอะสิเจอผม <laughs> สวัสดีครับผมอ่ะมาแล้วครับ วี เจ จ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับเห็นหน้าผมแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษครับสบายดีทีวีสัญจรนี่เลยครับมหกรรมเดินสายกระจายความสุขทั่วไทยนะครับรายการของเราก็จะไปเจาะลึกอัปเดตกันนะครับถึงความสนุกสนานครับของคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดนั่นเองนะครับที่เราจัดขึ้นยี่สิบจังหวัดตลอดทั้งปีทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสนุกสนานเลยนะครับจัดกันสี่เฟสสี่ภูมิภาคนะฮะไม่ว่าจะเป็นใต้กลางเหนืออีสานนะครับเราไปหมดนะฮะแล้วก็สำหรับเฟสแรกครับที่ภาคใต้นั่นเองนะครับแล้วก็ครั้งนี้ที่จัดเนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็มีภาพบรรยากาศนะฮะความสนุกสนานครับของคอนเสิร์ตที่เขาจัดขึ้นนะครับที่จังหวัดนี้ครับจังหวัดมีดแห่ดาบแห่กระบี่แห่ถูกแล้วว้าจะเล่นกันทำไมเนี่ยจัดที่จังหวัดกระบี่ครับเขาไปจัดกันที่สนามกิติธรกุลนะฮะที่จังหวัดกระบี่เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าการแจกของรางวัลนะฮะอย่างยิ่งใหญ่ก็ยังมีกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีโชว์เด็ดเจ็ดแจกนะครับที่ศิลปินค่ายสยามเนี่ยเขาไปจับรางวัลแล้วก็แจกกันแบบเห็นๆเลยทีเดียวนะครับผมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงถ้าอยากรู้ไปชมกันเลยครับผม <laughs> มาถึงจังหวัดกระบี่กันทั้งทีนะครับเราก็ต้องไปเที่ยวชมสัญลักษณ์สำคัญของเมืองกันนะครับนั่นก็คืออนุสาวรีย์ปูดำและอนุสาวรีย์นกออกที่เขาขนาบน้ำสาเหตุที่สร้างอนุสาวรีย์ทั้งสองนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกระบี่นั่นเองและอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดนั่นก็คือทะเลที่อ่าวพระนางชายหาดที่มีความสวยงามและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั่นเองครับแม่เล่นน้ำกันเสร็จแล้วเราไปสอบถามกันหน่อยดีกว่านะครับว่าพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่เขาชอบดูรายการอะไรทางช่องสบายดีทีวีของเรากันบ้างครับ
ชอบดูรายการสดชื่นค่ะ
บันเทิงมื้อเที่ยงค่ะ
เปิดเพลงเยอะดีค่ะ สนุกดี
ชอบดูรายการแซ่บสนั่นจอค่ะ ชอบพี่คิมกับพี่เพราค่ะ
โอ้โห คนจังหวัดกระบี่เป็นแฟนรายการตัวจริงของสบายดีทีวีจริงๆเลยนะครับเนี่ยเอาละครับทักทายพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่กันไปแล้วตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามกิติธรกุลสถานที่จัดงานของเรากันครับแม่งานนี้ก็ยังได้รับการตอบรับจากพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ที่มาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยนะครับเพราะนอกจากจะมีคอนเสิร์ตฟรีๆสนุกๆให้พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ได้ชมกันแล้วหน้างานก็ยังมีกิจกรรมเล่นเกมแจกของรางวัลจากผู้สนับสนุนที่ใจดีกันด้วยนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมโชว์เด็ดเจ็ดแจกที่เราหอบของรางวัลใหญ่จากกรุงเทพไปแจกให้กับผู้โชคดีที่มาร่วมงานกันอย่างทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นชุด home theater โทรทัศน์โทรศัพท์มือถือสมาร์ทวอชแท็บเล็ตไมโครเวฟพัดลมและทองคำซึ่งงานนี้รับจากมือศิลปินกันแบบใกล้ชิดไปเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับสนุกสนานมากๆนะครับนี่ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปยังได้ใกล้ชิดกับศิลปินนะครับแบบถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมครับในครั้งหน้าตอนต่อไปครับเราจะมีภาพความประทับใจนะฮะบนเวทีใหญ่ครับศิลปินนะคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นจ๊ะอาสยามหลวงไก่อาสยามบิวกัลยาณีอาสยามนุ้ยสุวีณาอาสยามกล้วยอาสยามนะฮะแล้วก็เดอะอาสยามคนแรกของเมืองไทยครับน้องตาลชยาพรอาสยามและศิลปินอื่นๆอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนที่ใจดีนะครับทำให้เกิดคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิมแปรงสีฟันซอสแอคทีฟกัมแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือกกาแฟมอคโคนาทรีโอที่ไหนความสุขไม่อั้นผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโนหนึ่งเดียวที่มีซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียได้จริงลดกลิ่นอับไม่ง้อแดดครีมหมักผมโลแลนเนทูราเปลี่ยนผมเสียให้กลายเป็นผมสวยยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา True Move H สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟี้ยวฟาดบาดใจน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกวีกิฟทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่ายและซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ครับ วี เจ จ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับกับรายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรนะเจอกันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับกระบี่มา เขาบอกกันว่ากระบี่อยู่ที่ใจอ่ะเฮือเสียบทำไมวะเนี่ย
หก ปีแห่งการส่งความสุขความบันเทิงสู่ทุกพื้นที่ของเมืองไทยกับสบายดีทีวีเสนอคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปี เจ็ด เสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ สี่โมงเย็นที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำทัพโดยกระต่ายกระต่ายอาสยาม วิทย์ไฮเปอร์อาสยามพจน์สุนพันธ์อาสยามออฟดอกฟ้าอาสยาม กล้วยอาสยาม ต้นข้าวอาสยาม ตาลชยาพรอาสยาม ชมฟรี พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่กันแบบฟรีๆ
สบายดีทีวีสัญจร